เดี๋ยวเรามาดูกราฟล่าสุดกันดีกว่า เมื่อเช้านี้ก็เตือนแล้วนะตอนที่ผมยังไม่ได้เปิดไลน์นะนี่ผมส่งไปตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดไลน์นะว่าถือต่อได้นะ ลองถือต่อได้โอเคมา ถ้าตอนนี้คุณจะเปิด short อันนี้ผมว่าไปรอจังหวะก่อนดีกว่าเนาะเมื่อเช้ามีคนถามว่า short ได้ยังใจเย็นดิพี่ <laughs> ลองไปก่อนนะโอเคอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนว่าทำไมยังไม่ควร short ตอนนี้ เรามาทบทวนกันนะคุณตอบคำถามผมง่ายๆหน่อยสิ อันนี้คือ gap อะไร เกิด gap แล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรอันนี้ใช่ gap ใช่ไหมอันนี้ใช่ gap ใช่ไหมตอบทีละคำถามก็ได้ครับ gap ใช่ไหมทุกคนก็ต้องตอบว่าใช่ ทำไมถึงเกิด gap gap โดดขึ้นหรือโดดลง gap โดดขึ้น โดดขึ้นโดดขึ้นมันอยากขึ้นหรือมันอยากลง โดดขึ้นมันอยากขึ้นหรือมันอยากลงเอาตอบคำถามง่ายๆก่อนคุณคิดว่ามันอยากขึ้นหรือมันอยากลงมันอยากขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะใครที่พยายามจะ short ตรงนี้ก็ต้องมีเหตุมีผลที่มากกว่าไอ้ gap ตรงนี้หน่อยนะโอเคไหม ดีไม่ดีนะเดี๋ยวถ้าเกิดเราถอยไปดูภาพกว้างดีไม่ดีไอ้ gap เนี่ยเป็น breakaway gap ด้วยซึ่งเราจะต้องดูเทรนในภาพรวมก่อนนะในตรงนี้นะในตรงนี้นะอ่ะดูนะเหตุผลที่หนึ่ง gap โดดขึ้น ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันอยากขึ้นส่วนจะขึ้นจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งสอง คุณเห็นโปรไฟล์ตรงนี้ไหมมันเป็นโปรไฟล์อะไร bullish profile ตามน้าหลิวมาก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมมันเป็น bullish profile โอเคไหมครับโอเคไหมอ้าวนึกไม่ออกอยู่เหนือ POC ก็เปิด long ต่ำกว่า POC ก็เปิด short โอเคไหมเทรนนี้นะเทรนนี้นะโอเคไหมคราวนี้เรามาดูเทรนใหญ่เรามาดูเทรนใหญ่เนี่ยก่อนหน้านี้ปื๊ดปึ้ง POC อยู่ตรงนี้เมื่อเช้านี้เปิดเป็นไงฮะเหนือ POC แล้วเหนือ POC ใหญ่แล้วเราก็ยิ่งไม่ควรจะไป short ด่วนด่วน short อะshort เดี๋ยวรอจังหวะอีกนิดนึงได้ไหมรอสัญญาณอะไรสักหน่อยได้ไหม ตอนนี้ควรจะ short ได้ยังไม่ควรนะโอเคไหมรอไปก่อนใครที่เปิดรอเมื่อวานเมื่อเช้านี้เตือนแล้วนะว่า ปิดไปสักครึ่งเอานี่นะเตือนไว้ก่อนเอาเมื่อเช้านี้เตือนไปแล้วนะพอดีว่า นี่ให้ดูโอ้นี่ดูนะ เมื่อเช้านี้เตือนไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย ทิ้งกันเหรอไม่ทิ้งนะดูดีๆ นี่นะ นี่นะครับ เช้านี้นะเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วผมเตือนแล้วว่านะแบ่งปิดอย่างน้อย1ใน4โอเคไหมแบ่งปิดอย่างน้อย1ใน4ถ้าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาดนี้ได้นานๆไม่ใช่ไปโอ้โหได้กำไรก็ถือไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอถือไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันหดมาครึ่งนึงทำอะไรไม่ถูกสู้เมื่อเช้านี้เขาให้รางวัลคุณแล้วเมื่อเช้าเขาให้รางวัลคุณแล้วบริเวณนี้ปิดไปก่อนเลย1ใน4ทำไมปิด1ใน4ทำไมไม่ปิดครึ่งนึงเอ้าก็มันเปิด gap อะแล้วก็มันเบรกไอ้ POC ด้วยมันสวยอะมันสวยในฝั่งขึ้นน่ะ ก็ปิด1ใน4ก็พอแต่ถ้าคุณมือใหม่ไม่ชัวร์ปิดครึ่งหนึ่งก็ได้นะโอเคไหมปิดครึ่งหนึ่งมีผลอย่างไรปิดครึ่งหนึ่งมีผลอย่างไรให้คิดอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณเปิด long มาเมื่อวานไม่ว่าตรงไหนก็ได้เนี่ยตรงไหนก็ได้นะ เช้าเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยคุณได้กำไรแล้วนะ818สมมุตินะคุณเปิดช้านะ มาที่8 8 2 4 8 9 10 11 2 3 14คุณได้กำไร6จุดแล้วนะคุณได้กำไร6จุดแล้วนะอันนี้ผมพูดถึงใน scenario ที่คุณได้กำไรน้อยที่สุดนะอันนี้คือ6จุดถูกต้องไหมถ้าคุณปิดครึ่งหนึ่ง 50% แปลว่าเช้านี้ถ้าราคามันไม่ลงต่ำกว่านี้ไป6จุดอ่ะคุณก็ไม่ขาดทุนเพราะลงมาที่เดิมก็เท่าทุนถูกไหม และเอา6จุดที่ปิด 50% เอาไว้กลับไปที่บ้าน และที่เหลือ 50% ขาดทุนไหมไม่ขาดทุนจะขาดทุนอีกทีก็ต้องหลุดโลนี้เลยนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามือใหม่ปิดไปครึ่งหนึ่งป้องกันการขาดทุนหลุดโลเนี่ยถึงจะขาดทุนนึกภาพออกไหม ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขสมมติว่าคุณเปิด ลองไว้ประมาณสัก20 สัญญานะเปิดลอง20 สัญญา20 สัญญานะ ได้กำไร6จุดนะ6จุด จุดละ200ก็ 1,200 โอเคไหม 1,200 คูณ20ก็ 24,000 โอเคไหมคุณได้กำไร 24,000 บาท คุณปิดไปครึ่งหนึ่ง10 สัญญาคุณก็ควักกำไรกลับบ้านไป 12,000 บาทถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเหลือถืออีก10จุด โอเคไหมเหลือถืออีก10จุดอันนี้เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปแล้วนะเหลือถืออยู่อีก10จุด10จุดถ้าลงกลับมาที่เดิมไอ้10จุดที่เหลือเท่าทุนถ้าลงกลับไป6จุดไอ้10จุดที่เหลือขาดทุน 12,000 หักกบลบหนี้ยังเท่าทุน10จุดที่เหลือถ้ายังยืนขาตายถ้ายืนขาตุย <laughs> ลงไปถึงจะเริ่มขาดทุนโอเคไหมเพราะฉะนั้นการปิดครึ่งหนึ่งสำหรับมือใหม่จำเป็นนะแต่ถ้ามือเก๋านะอุ้ยแก็บอย่างนี้ถือต่อโอ้โห bullish divergence ถือต่อนะก็ปิด1ใน4เพื่อป้องกันการขาดทุนโอเคไหม อ่ะ ถ้าเราจะเอาสัดส่วน Fibonacci ในการtake profit แล้วก็เลือกเลย 161.8 Fibonacci extension 201.8 ตอนนี้ก็ปิดไปอีก1ใน4โอเคไหมครับ เมื่อเช้านี้ปิด1ใน4ตอนนี้ปิดอีก1ใน4ถือไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะมันยังไม่เสียทรงโอเคไหมยังขึ้นอยู่นะครับ ในเทรนระยะสั้นนะที่ผมเตือนคือระยะยาวระวังนะมันยังมีโอกาสที่จะลงอยู่เพราะถ้าไปดูใน time frame day ไปดูไลฟ์ก่อนในนี้ผมบอกไว้ว่าไง time frame day รายใหญ่เขากำลังอันนี้ time frame 2 ชั่วโมงนะรายใหญ่เขากำลังทำไมฮะสับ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 เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสับอีกกี่ขานะโอเคป่ะเขากำลังสับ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 อยู่นะสับนะเขาไม่ได้สับขาหลอกเขากำลังวาง position ขนาดมหึมาอยู่นะเราไปดูใน time frame day ดูซิว่ากี่วันแล้วที่เขาลงมาเทรดระดับ 200,000 สัญญาผมขออนุญาตเปิดกราฟ e-finance ปึ้ง ดูตรงขวามือนะดูตรงขวามือของจอนะปึ้งก็หลายวันแล้วนะผมถือว่าการสับนี้น่าจะได้ระยะแล้วนะนี่เห็นกลุ่มนี้ไหมครับ เขาเทรดอยู่ในระดับ 200,000 กว่าสัญญามาหลายวันแล้วนะโอเคไหมแสดงว่าไอ้วงบริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณที่เขากำลังสับคันโยกอยู่เดี๋ยวเราดูซิว่าไอ้คันโยกเนี้ยมันควรจะวิ่งขึ้นควรจะวิ่งลง ถ้าสามารถบอกได้วันนี้จะบอกถ้าบอกไม่ได้ก็ ระมัดระวังไปก่อนนะ ถ้าเห็น POC ของไอ้ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 วันรวมมันเนี้ย POC อยู่ตรงไหน ให้คิดไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมันอยู่เหนือ POC คนถือลองได้เปรียบถ้ามันอยู่ต่ำกว่า POC คนถือ short ได้เปรียบโอเคนะ คนถือ long เตรียมปิดอย่างนี้เป็นต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูนะ เอาสักวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะดู POC ตั้งแต่ วันที่23เดือน9เนาะโอเค วันที่23เดือน9อันนี้เอาออกก่อนนะปึ้งโอเคอันนี้รู้แล้วเนาะเป็น bullish นะโอเคอันนี้เป็น แนวที่จะ TP เนาะ TP ถัดไปก็บริเวณนี้เลยนะครับถ้าเกิดมันไม่เสียทรงนะ โอเค วันที่23อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวสักครู่นะ16 17 18 19 20 21 22 23ประมาณนี้นะ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะเอา ดู POC เนี่ยในช่วงที่เขาสับขาอยู่ตรงนี้นะรายใหญ่กำลังสับอยู่นะสับลงสับขึ้นสับลงสับขึ้นอยู่นะต้องระวังนะครับนี่จริงๆมันก็เพิ่งสับมาแค่ 3-4 ครั้งเองนะเนี่ย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราดู POC ที่มันอยู่ในช่วงไหนนะกะเอานะโอเคตอนนี้ราคาอยู่เหนือ POC สันนิษฐานไว้ก่อนโอกาสที่จะพาขึ้นต่อมีมากกว่า โอกาสที่จะพาขึ้นต่อมีมากกว่ายกเว้นว่าออเดอร์ตรงนี้ยังไม่เพียงพอสำหรับเขาซึ่งเราจะไปดูซิว่าสถานะคงค้างเนี่ย ได้ดีกรีหรือยังเกิน 300,000 หรือยังถ้ามันเกิน 300,000 ก็อาจจะวางสัก 400,000 ถ้าเกิน 400,000 เนี่ยแสดงว่าพร้อมพุ่ง ถ้าเกิน 300,000 แต่ยังไม่เกิน 400,000 ก็อาจจะสับได้สักขาหนึ่งหรือพุ่งเลยก็ไม่ผิดนะโอเคอ่ะไปดูตรงไหนครับว่าไอ้ตรงเนี้ย สถานะสะสมไม่เกี่ยวกับรายวันนะย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรายวันนะสะสมคือแอบมาฝังและไม่เอาออกแสดงว่าเดี๋ยวเขาจะพาปุ้งเขาจะพาปุ้งทางไหนเราไม่รู้เราไปดูซิ สะสมอยู่ที่เท่าไหร่แล้วถึงเมื่อวานนี้นะอย่างเป็นทางการนะ วันนี้ไม่รวมนะเพราะว่าวันนี้ยังจะไปรู้ได้ว่าเขาสะสมเท่าไหร่มันก็ต้องรอให้จบสิ้นวันก่อนถูกต้องไหม ตั้งแต่วันที่23จนถึงเมื่อวานนี้สะสมไปแล้วกี่สัญญาเราไปดูกันนะในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ตลาดหลักทรัพย์นะ โอเคสะสมไปแล้วนะฮะดูตรงนี้นะครับ ซีรีส์ Z25 สะสมไปแล้วดูช่องนี้นะสถานะคงค้างนะฮะจำนวนสัญญา 370,000ถือว่า จะพุ่งเลยก็ได้จะสะสมต่ออีกสักหน่อยให้ครบ 400,000 ก็ได้นะครับโอเคเอาละ ก็ต้องระวังการพุ่งออกจากแกนกลางนี้นะโอเคไหมเราได้แล้วนะฮะแกนกลางอยู่บริเวณนี้นะ volume area high ใครรู้จัก volume area บ้างใครดู volume area เป็นบ้าง volume area high อยู่บริเวณนี้ประมาณนะฮะ826นะ volume area low อยู่ที่ประมาณนี้ประมาณ818โดยประมาณนะนี่คือ volume area เนาะ และก็ POC ชัดเจนเลยว่าอยู่บริเวณนี้824.7 นะ volume area จะต้องมีค่าเดียวเพราะนั้นเอาจุดด้วยเลยนะ 824.7 เอาละเราเอาค่าอื่นออกให้หมดเลย เหลือแค่ volume area ในชุดใหญ่พอ โอเค volume area ในชุดใหญ่นะครับอยู่ที่นะครับ 824.7 เอา เหนือกว่า 824.7 ฝั่ง long ได้เปรียบต่ำกว่า 824.7 ฝั่ง short ได้เปรียบแต่ไม่ได้แปลว่าให้มา long ให้มา short ตรงไหนตรงไหนมันอันนั้นมันเป็นเรื่องของสัญญาณเนาะสัญญาณผมก็บอกไปแล้วว่าเมื่อวานนี้เปิด long นะครับสัญญาณก็ส่วนสัญญาณแต่ตอนนี้เราคุมเชิงอยู่นะว่าเรากำลังอยู่ในฝั่งที่ได้เปรียบเพราะฉะนั้นคุณเปิด long เมื่อวานคุณยังได้เปรียบก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบปิดนะปิดบางส่วนเพื่อ protect พอร์ตของคุณเข้าใจตรงนี้เนาะโอเค ทำไมเมื่อวานเปิด long ทำไมเมื่อวานเปิด long เมื่อวานนี้อ่ะเรามาใช้หลักของไอ้นี่อีกทีนะครับเราไปดูหลักของ โมเมนตัมจำได้ไหมฮะที่นั่นหรือพยายามอธิบายขับรถไปเราขับรถไป เราขับรถไปปั๊บ ใช้หลักของจิตวิทยานะโอเคสมมติว่านี่คือถนนนี่คือเกาะกลางถนนนะนี่คือเกาะกลางถนนเนาะโอเคนี่คือเกาะกลางถนนเนาะ โมเมนตัมคืออะไรฮะสมมุตินี่รถนะฮะมุ่งหน้าไปทางนี้เนาะรถนะรถ4ล้อปั๊บโอเคนะ มุ่งหน้าไปขับด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหขับเร็วนะปูแต่ภายใต้การขับเร็วเขาต้องอะไรฮะเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ถูกต้องไหมเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ก็เคลื่อนที่มาสมมติรถเคลื่อนที่มาถึงบริเวณตรงนี้ใกล้จะถึงจุดยูเทิร์นนี่อันนี้เป็นเลนถนนนะอันนี้เป็นเลนถนนนะใกล้จะถึงจุดยูเทิร์นเฮ้ยเราพบว่านะในขณะที่เขากำลังวิ่งด้วยความเร็ว120หรืออาจจะเร็วกว่าเดิมเหยียบคันเร่งส่งมา130แล้วโอ้โหเหยียบหนักกว่าเดิมอีกแต่พอมาถึงใกล้ๆที่มันจะถึงยูเทิร์นใกล้ๆจะถึงจุดยูเทิร์น เราสังเกตว่าคนขับเนี่ยถอนคันเร่งฮะถอนคันเร่งนี่รถหยุดไหมครับรถไม่หยุดทำไมรถไม่หยุดนะเพราะรถเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วคูณด้วยน้ำหนักสิ่งนั้นเรียกว่าโมเมนตัมโอเคไหมโมเมนตัมถ้าเป็นรถคันเล็กๆโมเมนตัมที่เหลืออยู่มันก็จะอืดไปอีกนิดนึงเดี๋ยวมันก็หยุดแต่ถ้าเป็นรถ10ล้อขนแร่ถ่านหินขนาดใหญ่นู้นกว่ามันจะหยุดนู่นทีมไปวิ่งไปสุดถนนยังไม่หยุดเลยนะความเร็ว120กว่าจะลงมาถึงความเร็ว100อะไรเงี้ยหรือยิ่งเร่งคันเร่งมาเป็น130เงี้ย สมมติถ้าเร่งคันเร่งไป150เลยเอาให้มันสุดโต่งไปเลย ใช่ไหมกว่าถอนคันเร่งแล้วกว่ามันจะหยุดนู่นไปนู่นเลย แต่ถ้าเป็นรถปกติข้างหน้ามีจุดยูเทิร์น ถ้าเขาถอนคันเร่งเนี่ยมันก็ตีความได้2อย่างในกรณีที่รถยังไม่ถึงนะรถยังอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ จากจุดที่1จากจุดที่1วิ่งมาจุดที่2อยู่ๆมีการถอนคันเร่ง ถอนคันเร่งทำไมวะเรามาเดากัน1เขาอาจจะยูเทิร์น2เขาอาจจะเมื่อยขา <laughs> มาถึงตรงนี้เขาเหยียบคันเร่งส่งต่ออย่างเงี้ยนะโอเคไหมมีอยู่2ทางอ่ะคือไม่ไปต่อก็มันจะถอนคันเร่งทำไมอ่ะก็เร่งมาดีๆอยู่แล้วอ่ะถอนคันเร่งทำไมมันต้องมีนัยยะสิ โอเคไหม อันเนี้ยเราก็สงสัยไว้ก่อนนะโอเคถ้าอยู่ๆตรงถึงจุดตรงนี้ป๊า แตะเบรกอีกต่างหากโอ้โหแตะเบรกแล้วหักคันเลี้ยวเฮ้อแต่อย่างนี้โอกาสกลับตัวมันก็สูงถูกต้องไหมถ้าหักพวงมาลัยด้วยอะไรด้วยเนี่ยมาสักนิดสักหน่อยอะให้มันหักมาสักหน่อยไม่ต้องหักเยอะหรอก ถ้าถอนคันเร่งด้วยแล้วก็เลี้ยวมาสักไม่ต้องเยอะเอาเลี้ยวมา สักแค่นี้อะแค่นี้อะคุณว่าเขากลับรถนะอย่างนี้กลับรถชัวร์ไหมชัวร์ยกเว้นนะยกเว้นเอ้าผิดนี่ว่าผิดทำไงฮะถอยหลังนิดนึงแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยโอกาสโดนหลอกมันน้อยโอเคไหมในกรณีที่เขาหักหัวมานิดนึงอ่ะหักหัวมานิดนึงอ่ะ ถ้าเขาหักหัวหรือหักพวงมาลัยแล้วเลี้ยวเข้ามาสักนิดนึงอ่ะโอกาสที่ยูเทิร์นมันก็มีมากแล้วเข้าใจไหมเอาละเราไปดูกราฟจริงกันดีกว่ามา เราไปดูกราฟจริงกันมา อันนี้คือเปรียบเปรยนะโอเคไหมแน่นอนละไอ้ลักษณะแบบนี้คุณไปเรียนแบบวิชาการเขาคงไม่สอนคุณนะ วันนี้ไลฟ์ฟรีสไตล์วันหนึ่งนะขอวันหนึ่งอาจไลฟ์จบอาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่ยังอยู่ในไลฟ์กันอยู่นะเน้นเทคนิคผสม mindset เน้นเทคนิคผสม mindset วันนี้ปล่อย mindset เต็มๆ <laughs> คุณว่า mindset มันจะปรับกันได้ภายใน5นาที10นาทีไหมล่ะมันคงไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะมา คุณเห็นมันลงมานี่ไหมตา ลงมาเอา RSI เริ่มลงโมเมนตัมถูกไหมคุณต้องเข้าใจก่อนนะ RSI นี่คือเครื่องมือประเภทโมเมนตัมนะหลายคนยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ประเภทโมเมนตัมไงไอ้ที่บอกเมื่อกี้โมเมนตัมกับความเร็วคนละอย่างนะ120นี่คือความเร็วโอเคไหมยกคันเร่งแล้วไม่หยุดรถยังวิ่งต่ออันนั้นคือโมเมนตัมนะโอเคไหมอ้าวมาลงมาเป้า เป้าเหยียบคันเร่งอ๋อ โอเคไหมลงมาอีกว้าวลงมาอีกโอ้ยคันเร่งไม่เหยียบเลยเห็นป่ะ รถคันเร่งแบบเห็นชัดเจนขนาดนี้คุณมองไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะสิ่งนี้ศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่าขัดแย้งเฮ้ยทำไมลงมาเยอะแล้วทำไมเองไม่เหยียบคันเร่งเยอะ ศัพท์เขาก็เลยเรียกว่า divergence divergence แปลว่าขัดแย้งเข้าใจไหมถ้าสมส่วนสมดุลปกติปกติปกติเขาเรียกว่า convergence โอเคไหม convergence สมดุลเป็นยังไงสมดุลก็เป็นอย่างนี้ไงลงมาลงมาอ่ะดูอันแรกก่อนลงมาลงมาอ้าวอันนี้ลงมาลงมาอ๋อโมเมนตัมสมดุลนะครับ ลงมา แล้วถ้าเกิดมันลงต่ออย่างนี้สมดุลนะครับแต่อันนี้ไม่สมดุลแล้วครับโอเคไหมไม่สมดุลแล้ว นึกถึงภาพรถเมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอมันหักเลี้ยวก่อน รอมันหักเลี้ยวก่อน <laughs> เพราะมันอาจจะ เมื่อยขาไงคันไงคัน เท้าอาจจะเป็นฮ่องกงฟุต <laughs> เมื่อยขาเดี๋ยวมันเหยียบคันเร่งต่อนะเราก็รอให้มันหักหัวนิดนึงอุ้ยปรากฏมันหักหัวปั๊บเกิดเป็นอะไรฮะแดงแท่งหนึ่งเขียวแท่งหนึ่งเอ้านี่มัน engulfing นี่หว่า เกิดเขียวอีกแท่งหนึ่งเอ้ยอันนี้มันเบรกแท่งนี้แล้วนี่หว่าอ่ะช้าอยู่ใหญ่นะหลิวกำลังรับปริญญาลูกสาวอยู่รีบเปิด Facebook แคปหน้าจอส่งเฟซทันทีเพราะว่าไลน์ส่งไม่ได้ <laughs> ถ้าไลน์ส่งจะเสียตังค์เยอะส่งได้จะเสียตังค์เยอะมันก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมาไง โอเคไหมครับพอเข้าใจไหมฮะ ผมอาจจะพิมพ์ช้านิดช้าหน่อยช้าไปสัก5นาที10นาทีมันก็เลยเกิดเป็นแท่งที่3นี้เนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ลองก็คือลองโอเคไหมครับ ผมจะไปปอดไปแบบเป๊ะตอนไอ้แท่งเขียวทันทีมันไม่ทัน กว่าผมจะพิมพ์กว่าผมจะเปิดเฟซกว่าแคปหน้าจอกว่าจะวาดตรงนี้อันนี้วาดด้วยโทรศัพท์นะ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเข้าใจไงโอเคไหม อ่ะก็เกิดเป็นลักษณะแบบนี้เอาวันนี้ก็เอาความรู้เรื่องโมเมนตัมนะในแบบบ้านๆตามที่หลิวชอบอธิบายนะอย่าไปเอาเทคนิคจ๋าๆอะไรมันไม่มีหรอกครับ ถ้าเราเข้าใจง่ายๆแบบนี้ที่เหลืออยู่ที่เราตัดสินใจแล้วเอาไหมอ่ะทำไมต้องอยู่ที่เราตัดสินใจเอาไหมถามตัวเองก่อนเอาไหมเอาไหมเอาไหมเทรดไหมเทรดไหมถ้าเทรดต้องทำไงถ้าเทรดก็ต้องเร็วไงนี่ไงมันก็เลยเปิดเป็นที่มาของคำนี้ไงฮะ เห็นไหมฮะต้องเร็วนะเห็นไหมผมเขียนชัดเจนนะนี่เมื่อ20ชั่วโมงก่อนนะ ต้องเร็วนะเอาเปล่าเอาเปล่าสวนนะสวนนะตัดสินใจก่อนถามตัวเองก่อนสวนนะ สวนนะสวนก็ต้องเร็วสิเร็วเพื่ออะไรจะได้ stop ใกล้ๆไงโอเคป่ะถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถสนับสนุนได้ที่ QR นี้เลยนะครับหรือจะสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับ